ห่วยห่วยห่วยมันคือยางมาหาคนดีแต่นี่ โอ้ยมานี่ลงมา มานี่เร็วๆบักเทิกหรืออีแม่เนี่ยมานี่มา มันบักเทิกหรือตัวแม่เนี่ยมานี่เร็วๆ พามาเบิ่งงัวแล้วพี่น้องครับมื้อนี้ครับมาเบิ่งงัวอัน แม่ลูกนะครับเพิ่นเอามาโคมหนึ่งเชฟใหม่เพิ่นได้มาใหม่ นะครับพี่น้องครับโอ้ตัวแม่ตัวนี้ โอ้มาคือคุณดีแต่ย่างมาหาคนเลยเห็นกล่องย่างมาหาเลยพี่น้องเอ้ย นะครับโอ้ลูกพี่ได้ยาไหมงัวบ่ทั้งนั้น โอ้ย คัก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  กล้องคอยกับเป็นบ่นิ่งดอก ใส่ละตัวใดคูมันน่ะนะบ่แม่มัน อันนี้เป็นชุดเก่าตัวเนี่ย มาเบิ่งตัวชุดใหม่นี่พี่น้องเพิ่นเอามาเมื่อวานนี่สองแม่ลูกนะครับแม่ ลูกกะ แดงได้แม่ แต่ว่าลูกจะออกขาวๆพุ่นละ นะครับปุ่นแม่ตัวปุ่นครับนั่นแม่น นั่นครับย่างไปแล้วนั่น งัวตัวนี้มาใหม่ นะครับสองแม่ลูก งัวกลาง นะครับ มาย่างบักเถิกไง ย่างมาย่างเถิกไงเนี่ย เอื้อนหาลูกแล้วโอ้ บักเถิกไงบักเถิกไง บ่ท่านได้ปล่อยง่ายหรอกครับพี่น้องบักเถิกไงเนี่ยเก็บไว้ซะก่อนช่วงนี้งัวกำลังสิเปลี่ยนราคา นะครับบ่ท่านได้เอาออกง่ายดอก เพิ่นว่าคันได้40,000จังสิปล่อยว่าซั่นบักเถิกไงเนี่ยโอ้ยมันคือห่าวเด้อเอ้า บ่มีผู้ใดเล่นนำติคือ <laughs> นั่นบ่ตัวนั้นบ่ เท่าใดล่ะสองแม่ลูกเนี่ย โอ้มันคือสิถูกแต่37พุ่นน่ะ โอ้สองแม่ลูก37,000ว่าซั่นเชฟใหม่เพิ่นว่า37งัวเล่อย่างดี ว้ายงัวมันก็ลูกมันก็เป็นตัวแม่พร้อม คือสิถูกแท้ โอ้ อันนี้ราคาขายเป็นบ่ได้37เนี่ย ต่อรองได้บ่ ต่อรองได้น้อยหนึ่งพี่น้องเอ๋ย นี่ครับนั่นตัวแม่มันห้องอยู่นะครับนี่ตัวลูกครับพี่น้องครับ37,000ราคา37,000นะครับต่อรองได้หน่อยหนึงว่าสันว่า มานี่หนูมา นี่ ได้หน่อยหนึง มานี่หนูมาเร็วๆมา เนี่ย ลูกสาวเพิ่นน่ะ ครับลูกพี่ เอายาย <laughs> เอายายงัวคอกนั่นหน่อย มานี่หนูมา อามา มันได้ยางมาหาผมเลยมันคือคุณแต่สันดิโอ้ยคันมีเงินนี่สิเอาแล้วนี่คู่นี่ เฮ็ดจังไดเนาะคือบ่มีเงินคือเพิ่นแต่เนาะ งามได้นี่เพราะว่าลูกมันก็เป็นตัวแม่ แม่นครับลูกพี่เล่เล่ เนี่ย นี่ครับแม่มันพี่น้องครับนี่ หุ่นสูงขนาดเลยพี่น้องเอ้ย หุ่นสูงแห้งเห็นลูกแล่นล่ะนี่ครับพี่น้องเบิ่งหุ่นก็ครับ เบิ่งหุ่นเบิ่งหางเพิ่นนะครับเนี่ย โอ้ลัวว่าหน่อยไปหาบักนิ้วแล้วโอ้ตายตายโอ้ตายตาย งัวน้อยไปหาแล้วยืนไปว่าเป็นแล้วแล้วนิ้ว โอ้งัวน้อยตามโอ้ เออตีมันไหมพูดน่ะม่วนเสย
เหยียบหน่อยหน่อย
เจ้าพ่อจักงัวสิเหยียบเจ้าเจ้าหัวเสยบ่ มาเร็วมางัวน้อยเร็ว นี่เว้ย อโมเอิ้นมาเร็ว นั่นเห็นว่ามันเอิ้นแล้วเอิ้นนั่นเร็ว
ต่อได้บ่หลายดอก ห้องบ่ได้ห้องหลาย
ห้องแบบราคาขายรถว่าสันเถาะ
เอามองพี่น้องกัน
เนี่ยครับนี่สองแม่ลูกเอาไปแล้วพุ่น หางสั้นทีรีไปแล้ว
อย่ามาลูกอย่ามา
อย่าไปเด้อมันหกมาพี่มาหาลุงพี่มา มาพี่มาพี่มดแดงสิมาพี่เร็ว มาพี่มาพี่มาพี่มดแดงสิกัด มานั่งอยู่พี่มาพี่มาพี่น่าเห็นบ่มดแดงกัดขานะมาพี่ นี่มานั่งอยู่นี่นั่งอยู่นี่เด้อ นั่งอยู่นี่แล้วครับเด้อนั่งเบิ่งงัวน้ำกันเฮา โอ้นายห้อยหน่อย มาเบิ่งงัว ถ่ายอยู่นี่เด้อเดี๋ยวลุงจะไปเบิ่งงัวก่อนเด้อ ถ่ายอยู่นี่เด้อครับเด้อ พี่ลุงไปเบิ่งงัวกันเด้อผลทิศเหลียวมาแล้วผลทิศเหลียวมาแล้วพี่เซลมาแล้วพี่เซล มาเบิ่งงัวน้ำกันลูกพี่มา ฝากเบิ่งหลานหน่อยนะเด้อย่างไปเบิ่งงัวก่อน สิไปถ่ายหุ่นห้างให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันนะครับเชฟใหม่เพิ่นใดมาใหม่ นะครับงัวตัวนี้ก็ งัวงามเพิ่นละ ราคาก็37นะครับแต่ว่าเป็นงัว เล่เบิดเลย นะครับ แม่ก็เป็นเล่ลูกก็เป็นเล่โซลาเล่โซลาเล่ นะครับสำหรับผู้ใดสนอกสนใจนะครับผมพี่น้อง นะครับต่อรองราคาได้หน่อยนึง นะครับครับคือว่าง่ายคือว่ามองขายแล้วล่ะ37นี่ครับนี่มาแล้วนี่37นี่คือมองขายนะครับสองแม่ลูกนะครับนี่เฮี้ยงกันลองซ่องอยู่นี่ นะครับเป็นงัวกลางพี่น้อง นะครับบ่แม่นงัวน้อยเด้องัวกลางเด้อตัวนี้เด้อ ผู้ใดอยากได้นี่คือว่าเขาท่าเลยล่ะ สีสันโอเค นะครับหุ่นห้างก็โอเคนะครับเป็นงัวออกกลางไปหาใหญ่พุ่นละ บางเปรียบเทียบใส่บักเถิกใหญ่พี่น้องครับนั่น แต่บักเถิกเนี่ยเพิ่นอยากได้40,000เพิ่นว่า เนี่ยนะครับพอพัน แต่ว่าสองแม่ลูกเอามาใหม่นี่นั่นละราคาเพิ่นก็ให้37นั่นละพี่น้อง พอฟังอยู่บ่ครับพอฟังก็ทักมาหาอาจารย์ลอยได้อพี่น้องเด้อ นะครับ ส่งบ่เนี่ยรับส่งบ่ใกล้ๆแถวเนี่ย10 กิโล20 กิโลเนี่ยส่งได้บ่
ส่งได้ส่งได้
ส่งได้เนาะ
นี่ละใกล้ๆนี่ละแถวเขมราฐเฮานี่ละ
แถวเขมราฐเนี่ยแถวเขมราฐแถวหน้าตาลโพไส้ นะครับชนุมานกุดกระปุ่น น้องผือ เลาะนี่ส่งได้พี่น้องครับเนี่ยบ่ไกลส่งได้ แต่ราคากับราคานี่ละ37สองแม่ลูก นะครับไปสนใจกับติ้งหน่องเข้ามาเลยนะครับ ทักทายเข้ามานะครับเดี๋ยวที่ทีมเบอร์โทรมาให้โยนะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรไว้ใต้คลิปอยู่ นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับเดี๋ยวถิ่มเบอร์โทรให้โทรมาถามเบิ้ง นะครับสองแม่ลูก อยู่เขตอำเภอเขมราฐนะครับอุบลราชธานีนี่แหละพี่น้องครับไปสนใจอยากได้งัวไปเลี้ยง นะครับ เอาไปออกแม่แพร่ลูกต่อ นะครับลูกก็งามๆ นะครับลูกกับลูกสาวตัวนี้ได้ลูกสาวตัวนึงหอยก้นมาเนี่ย ลูกสาวเป็นงัว ออกอีหยังก็งัวเล่เพิ่นว่า
เล่เล่
ขันแม่นภาษาอันนายหอยบ่งัวเล่
ซาโลเล่ซาโลเล่
นะครับ นี่ กันว่างัวเล่งัวเล่นายหอยเขาเจ้าหูจักกันดีนะครับคนเลี้ยงงัวก็สิหูจักดีนะครับนี่ครับแม่เพิ่นนะครับนี่ เบิ่งชัดๆกันเลยกินหญ้าดีดีพี่น้องครับปวดปวดปวดแล้วครับกินหญ้า
หัวลูกเล็กเล่บ่ทันได้เฒ่าเลย
โอ้งัวแม่สาวเขาจะได้ลูกแรก บอกง่ายคือว่ายังซิ่งๆอยู่ลูกเดียวนึง ยังสิมีลูกไปอีกหลายตัวตัวสันนะ
เลี้ยงได้ลูกได้หลาย
โอ้
โค้งสร้างดีงัวแม่นี่
ลูกแรกพี่น้องลูกแรกว่าสัน ลูกแรกก็ยังสิมีลูกไปอีกหลายอยู่สันผู้ละสลับผู้ซื้อไปเนี่ยโอ้ได้ลูกอีกหลายตัว แต่ว่ามันก็ยังเป็นงัวสาวอยู่บ่ทันได้เป็นงัวเฒ่า นะครับเพราะว่าเป็นงัวลูกแรกงัวลูกแรก คือจังตัวอยู่หน้าข่อยเนี่ยกันลูกแรกก็สิอีก2 ปีคนที่ ตัวอันจานร้อยซื้อนะพี่น้องครับคันแม่นออกลูกอีกประมาณ2 ปีพุ่นละจะได้ลูก ตัวนี้คือได้ลูกแล้วก็ปีหน้าก็สามารถสมได้เลย เมื่อสมแล้ววะจัก
อีกบ่โดนก็สมตัวลูกมันนั่นก็ใหญ่เติบแล้ว
เนี่ย ลูกใหญ่อะไรก็จะได้สมได้บัตรนี่
อีกเดือน2 เดือนนี่ก็เพิ่นก็สิไปจับสัตว์แล้วนี่
โอ้ อีกเดือน2 เดือนก็สมก็จะได้อันลูกอีกตัวหนึงตัวสั่น นี่ครับพี่น้องครับข้อดีของการซื้องัว แม่ลูก นะครับซื้องัวโคมก็จะเอื้อนนะครับก็สิได้คือว่าหนึ่ง มันก็สิผสมพันธุ์ไว้ พอลูกมันใหญ่ปุ๊บลูกเศร้านุ่มตัวใดก็คือผสมได้อีกเลยนะครับก็สิเป็น3ได้บัดนี้ สำหรับผู้เลี้ยงงัวก็สิฮู้ กันดีครับพี่น้องครับว่างัวลูกแรกนี่ คือโอเค นะครับสำหรับผู้มักซื้องัวเอาไปเลี้ยง นะครับสนอกสนใจก็ทักทายกันมานะครับนี่ตัวนี้แหละครับแม่เพิ่น
ราคานี่เอาไปต่อยอดก็ได้เด้
สำหรับนายห้อยบ่ไปต่อยอดเอาบ่
แม่น
แต่ว่าก็คำแม่นซื้อไปก็มีแต่สิเลี้ยงแล้วกันจัดร้อยหนึ่ง
ไม่หอยไปมีกำไรได้นี่
โอ้ เขาท่าเขาท่า นี่นะครับ37ก็ถือว่าราคาหนาฟังนะพี่น้องสำหรับผู้ที่เอาไปเลี้ยง แต่สำหรับนายห้อยเขาเจ้าก็เอาไปขายราคากันตัว แต่ว่าพี่น้องบ้านเฮาคือว่านิยมเลี้ยงนะครับบ่นิยมค้าขาย นิยมเลี้ยง พอซื้อมาก็คือเอามาเลี้ยงนะครับในงัวนี่ เดี๋ยวนี้ก็เอามาเลี้ยงเบิดเลย ติดเซลใส่ละหลานเด้ ไปใส่ล่ะโอ้ไปพูดล่ะ ครับครับครับ ตัวนี้ก็จะปล่อยออกคือกันโยเพิ่นว่า นะครับสองแม่ลูกคือกันนี่ก็ได้ลูกว่าเป็นตัวเถิกเนาะ นี่ลูกเพิ่นบักเถิกตัวนี้บักมุมนี่ นะครับ ตัวนี้ก็สิปล่อยออกคือกัน นะครับ ราคาทักมาคุยกันเบิ่งนะครับมี สองโคมนะครับโคมนี่คือ ลูกแม่สาวใหม่ นะครับส่วนบักเถิกนี่นะครับเนี่ยมุมๆนี่ แม่เพิ่นตัวนั้นนะครับตัวนี้ก็สิปล่อยคือกันครับโคมนี่ นะครับส่วนราคาก็มาคุยกันเบิ่ง นะครับ มีสองโคมตอนนี้ครับบักเถิกใหญ่นี่ละ บักเถิกใหญ่คันใด40,000จังสิปล่อยครับบักเถิกใหญ่เนี่ย เพราะว่าช่วงนี้งัวกำลังสิขึ้นนะครับกำลังสิเป็นราคาสำหรับผู้เอาไปขุน นะครับหรือจะไปเป็นพ่อพันธุ์เอาไปขุนตัวนี้ได้การเลยพี่น้องนะครับบักเถิกใหญ่นี่ งามซีนหลายนะครับนี่ แต่ว่ามื้อนี้เอาแผนนี่ก่อน เอาสองแม่ลูกนี่ก่อนนะครับ37นี่ก่อน นะครับเตือเพิ่นอยากได้ นะครับเอาให้เบิ่งแต่แม่มันนี่แหละแต่ว่าลูกมันก็แล่นลิ้นอยู่พุ่น นี่นะครับเบิ่งหุ่นเบิ่งห้างเพิ่นเอา โอเคคลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งงัวเชฟใหม่เพิ่นเอามาใหม่นะครับนายห้อยเพิ่นเอามาใหม่ นายห้อยใหม่เมื่อนายห้อยมือใหม่สมัคร เล่นว่าซั่นเถาะ นะครับผู้ใดสนอกสนใจสั่งมาพี่น้องครับงัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ37ครับโคมนี่ครับไปแล้วไปแล้ว